สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระบะที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่ายกระดับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะขึ้นไปอีกขั้นกับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดคันนี้ที่หลายคนรอคอยอยู่ ต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนโฉมครั้งนี้เป็นการพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและการลุยงานหนัก รวมถึงการขับขี่ที่ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากการดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าตาที่บึกบึนมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันและพรีเมียมไปพร้อมกัน ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ออกแบบให้ดูเฉียบคม มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ Signature ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้นในทุกสภาพแสง กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความแข็งแรง บ่งบอกถึงการเป็นกระบะสายลุยอย่างแท้จริง เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและมีมิติยิ่งขึ้น บวกกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปทำให้รถดูเท่และมีความเป็นสปอร์ตสูง ด้านท้ายก็ถูกออกแบบใหม่เช่นกัน ด้วยไฟท้ายเลดแบบ สาม มิติที่ทันสมัยและสะท้อนเอกลักษณ์ของ Hilux ได้เป็นอย่างดีบวกกับฝากระบะท้ายที่มีระบบช่วยเปิดปิดทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่หมดจดให้บรรยากาศหรูหราและทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระผู้ขับขี่ได้ดีทั้งยังมีระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ช่วยยกระดับประสบการณ์ความบันเทิงในการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง จับกระชับมือมาพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ช่วยให้การขับขี่สนุกขึ้น นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน และปรับการแสดงผลได้ตามใจผู้ขับ พื้นที่ภายในยังคงกว้างขวางรองรับทั้งการใช้งานจริงจังและการเดินทางไกล เบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้ ช่องเก็บของถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและสะดวกขึ้น ช่องชาร์จไฟทั้งแบบ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี มีให้ครบรวมถึงระบบชาร์จไร้สายก็มีมาให้เรียบร้อย ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล จี ดี Super Power รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิม ตัวเลือกมีตั้งแต่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรไปจนถึง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดมากกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจังหวะได้ลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดดีเซลที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมแรงบิด ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นและยังเพิ่มพลังในการออกตัว รวมถึงลดมลพิษตามมาตรฐานใหม่ล่าสุด ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี โดยในรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบ Differential Lock และระบบ Multi Terrain Select ที่ช่วยปรับโหมดการขับให้เหมาะกับสภาพถนน เช่นโคลนหิมะทรายหรือหินทำให้การลุยทางวิบากมั่นใจมากกว่าเดิม ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งเหมาะสมกับการบรรทุกหนัก ด้านการควบคุมรถได้รับการพัฒนาให้มั่นใจมากขึ้นบนความเร็วสูง พวงมาลัยมีความแม่นยำขึ้นการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ Hilux รุ่นนี้ขับสบายขึ้นเยอะไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือนอกเมืองก็ให้ความมั่นใจเต็มที่ ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และจอดรถให้สะดวกมากขึ้น สำหรับราคา Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้โดยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทในรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่เกือบ หนึ่งล้านสี่แสน บาท ซึ่งราคานี้ถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่สมรรถนะที่ดีขึ้นดีไซน์ที่พรีเมียมและความปลอดภัยที่ครบครัน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่กระบะสำหรับงานบรรทุกหรือการใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางผจญภัย รถคันนี้สามารถทำได้ทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหากระบะที่ครบเครื่องทั้งความแกร่ง ความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน และนี่คือรีวิว Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ Wheel Wonder ขอบคุณครับ